ไหนยิ้มสิคะ เธอตีนกาหายไปแล้วไหนลองหยีตาเยอะๆสิคะ เฮ้ยนี่เห็นไหมดีไหมตีนกาดีขึ้นไหม
ก็ดีฮะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลย
ไม่ตึงหน่อยฮะตอนนี้
น้องทีมทำอะไรไปบ้างนะคะ
ก็จะมี Foxy Eye ครับ แล้วก็เอาฟิลเลอร์หน้าผากออกครับ
Foxy Eye
แล้วก็จะมีเลื่อนไรผมฮะ แล้วก็จะมีกรโหนกคิ้วฮะ แค่นี้นะครับ
อ่ะฮะ ขอดูแผลด้วยอะไรผมอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ของผู้ชายนะคะ เฮ้ยเธอดีงามมากแค่3 สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวมันค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะบนซีเมนต์
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวก็จะหายไป
ตอนแรกหน้าผากเป็นไงน้องทีมนิ่มใช่ไหม
นิ่มฮะ แล้วก็เป็นเหมือนปลาทอง
ตอนนี้หายแล้วนะแข็งแล้วนะ
ใช่ฮะ
ดีใจไหม
แต่คุณหมอว่าเดี๋ยวคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะลงกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวจะเข้าที่กว่านี้ตอนนี้จับไปยังเป็นเนื้อแบบนิ่มๆอยู่นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอนานๆลองจับของพี่ดู
ฮะ
มันจะกลายเป็นเนื้อแบบ
อืม อืม
เต็มที่อย่างเงี้ย หล่อมากอ่ะ
ก็
ยอมมากนะคะ ใครที่แบบไอ้นี่ก็ติดตามน้องทีมได้นะขายอะไรนะน้องทีมที่บ้าน
ขายรถหอลากครับ
เออ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ
ครับผม
ขอบคุณน้องทีมมากๆค่ะจุ๊บๆ
ครับขอบคุณมากครับ